I'm better some alligators, alligators, alligators.
สวัสดีครับ ใครคือผู้ชนะครับเนี่ยน้องคนไหน
เนมเลยค่ะ
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อเนมครับ
ชื่อเนม ตื่นเต้นนะจะได้เงินแสน
ครับตื่นเต้นมากครับ
วันนี้เราพาใครมาบ้างครับเนี่ย
ครอบครัวมาครับ แล้วก็เพื่อนๆครับ
อ๋อ เมื่อกี้ได้คุยพี่สาวไปแล้วว่าจะไปกินข้าวกันก่อน
ครับ
ได้ครับ ตอนที่น้องได้เงินคุณแม่เชื่อไหมฮะ
ไม่ค่อยเชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเลยค่ะ
เพราะว่าคือมีเด็กที่ได้รางวัลแบบเนี้ยประมาณ 3-4 คนเหมือนกันพ่อแม่ก็ไม่เชื่อหมดเลย
แต่ถามเพื่อนๆเขาเขาบอกจริงก็เลยเอ้าลองดูว่าเขานัดวันนี้มาเอาแสดงว่าก็คงจะจริงค่ะ
จริง <laughs>
คนนี้ใช่ไหมคะพี่เบลใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ฮะเดี๋ยวผมวิดีโอคอลให้ดีกว่า ได้คุยกันหน่อยอ้าวพี่เบลมาแล้ว
ผมก็สิมาแซบ สวัสดีครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับ
เฮีย เฮีย ตอนนี้เขาพามากินข้าวก่อน
ครับ
อร่อยมาก
ครับขอแก้วน้ำขอ
บอกเลยว่าเป็นคลิปสัมภาษณ์ที่แหวกแนว โอเคแค่นี้ อิ่มไหม
เอ็มครับ พี่ไทยอร่อยไหมครับ
อร่อยมากครับ เกิดมา20 กว่าปีเพิ่งเคยได้กินไข่กระทะที่อร่อยที่สุดในชีวิตก็วันนี้เลย
ครับผมก็เพิ่งเคยกินครับ
อ่ะจริงไหมเนี่ยไม่ใช่ร้านประจำเหรอ
ไม่ครับ ไม่เคยกิน
จริงเหรอ
ครับ
นี่ไง
<laughs>
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับผู้ชนะขอบสนาม GG เกมวีคที่ 14 นะฮะ แนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเนมครับ เด็กชายจิรวัฒน์นาสมคิด อายุ 14 ปี มาจากจังหวัดสกลนครครับ เรียนอยู่ชั้นม.2 ครับ โรงเรียนอากาศอำนวยศึกษาครับ
ตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้นครับ
ได้มาสัมภาษณ์ รู้สึกว่าเงินแสนเนี่ยเป็นเรื่องยากไหม
ยากครับ
ยากเหรอ
ครับ
เราจัดไปกี่ทีมดีกว่า
จัดทีมเดียวครับ
จัดทีมเดียว แล้วเราดูบอลมานานยัง
ก็นานอยู่ครับ ประมาณป.6 ครับ
ตอนเนี้ย
ตอนนี้ม.2 ครับ
เราเชียร์ทีมอะไร
ในทีมแมนซิตี้ครับ
เชียร์แมนซิตี้
ครับ
ทำไมถึงเชียร์แมนซิตี้ครับ
ชอบเดอะบอยครับ
ชอบเดอะบอยความใฝ่ฝันอยากจะเป็นแบบเดอะบอยไหม
มีครับ
รู้จักขอบสนามGGได้ยังไงครับ
พ่อเพื่อนครับ เพื่อนแนะนำมาเล่น
เพื่อนคนไหนอยู่ไหมอยู่ในนี้ไหม
ไม่อยู่ครับ
เราลองสอนคนดูเนี่ยจัดทีมชิงแสนแบบเวอร์ชันตัวเองได้ไหมทำไมเราถึงได้เงินแสนเพราะอะไร
ผมเลือกทีมที่คาดว่าน่าจะชนะครับ เลยเลือกตัวที่อยู่ในทีมนั้นมาครับ
ทีมนี้มันจะชนะเราก็เลยจะเลือกตัวในทีมนั้นที่เยอะที่สุด
ครับ
อย่างแมนยูอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
แมนยูชนะแน่นอน
ครับ
เราก็เลยเลือกตัวแมนยูเยอะๆไว้
ครับ
ทำไมสัปดาห์นั้นถึงเลือกแม็คโทมิเน่ครับ
เงินไม่พอลงตัวอื่นแล้วครับ มันเหลือแค่แม็กโทมินีแล้วครับเงิน
แค่นั้นเหรอ
ครับ
แต่รู้ไหมว่าแม็คโทมิเนย์นี่คือตัวเจ้าปัญหานะ
<laughs> ผมไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่ามันเจ็บเพิ่งหายเจ็บมา
เหรอ
ครับ
ก็คือใส่ไปเถอะเหลือแค่นั้นก็ใส่ไป
ครับ
แต่เราเชียร์แมนซีนะ
ครับ
เห็นมีคาวานี่ในทีมด้วยใช่ไหม
ครับ
คิดไงใส่คาวานี่เพราะรู้ว่ามันจะเป็นสำรองอยู่แล้ว
ไม่รู้อะไรเลยครับใส่ไปเฉยๆครับ
จริงเหรอ
ครับ
อย่าบอกนะนี่คือจัดมั่วปะเนี่ย จริงเหรอ
จัดมั่วแค่แม็กทอมินีคาวานี่แล้วก็อะไรเนี่ยนะครับอีกตัวหนึ่ง
เล่นขอบสนามGG เป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่นะครับ
สัปดาห์ที่3ครับ
สัปดาห์แรกได้เท่าไหร่
น่าจะอันดับหมื่นกว่า
อ๋อแล้วสัปดาห์ที่2อ่ะ
น่าจะ 6,000 นะครับ
สัปดาห์ที่3อ่ะ
ก็ที่1ครับ
โอ้โหอันนี้คือขิงวะเนี่ย
ครับ
ขิงคนดู
ครับ
ขิงคนดูทางบ้านได้เงิน 100,000 บาทมานี่จะทำอะไรบ้างครับ
เอาไปเป็นทุนการศึกษาแล้วก็ไปทำบุญครับ
อ๋อทำบุญด้วยมีจะเอาแบบไปเติมเกมบ้างไหม
ก็มีอยู่ครับพี่
<laughs> คือเติมแน่นอนแหละ100,000ต้องมีเติมเท่าไหร่จะสัก1,000ไหม
ครับ สัก100ก็พอแล้วมั้งครับ
โอ้โหสุดยอดและที่เหลือก็คือเป็นทุนการศึกษาต่อในอนาคตนะครับ
ครับ
โอ้สุดยอดเลยเอางี้มาในช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะก็อยากจะให้น้องเนมฝากอะไรถึงคนดูหน่อยที่บอกเฮ้ยนี่มันหน้าม้านี่หว่าเราโดนขอบสนามจ้างมาเราคือหน้าม้าช่วยยืนยันหน่อยครับมองกล้องเลยก็ได้ฮะ
ครับผมไม่ใช่หน้าม้านะครับอย่าลืมโหลดแอปขอบสนามมาเล่นเยอะๆนะครับโหลดได้ทั้ง Android และ iOS ครับผมไม่ใช่หน้าม้าครับ
ครับ
นางสาวโชติกานาสมคิดเป็นป้าของเนมค่ะ
อ๋อเป็นป้าของน้องเนมนะครับ
ใช่ค่ะ
ช่วยยืนยันกับคนดูหน่อยได้ไหมครับว่าเราเนี่ยไม่ได้แบบเราจ้างมาเราไม่ได้จ้างมานะฮะ
ค่ะ มาจริงๆค่ะ ไม่ได้จ้างตัวจริงของจริงเลยค่ะ มาถึงที่เลย
เขา มารอนี่คือมารอรับผมที่สนามบิน
ใช่ค่ะ
คือตอนแรกผมมาถึงผมกะเดินหาอะไรกินก่อนแล้วผู้โชคดีใจดีมากนะครับพาผมไปกินข้าวพาไปดูวัดพาไปหลายที่มากขอบคุณมากๆนะฮะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ขอบคุณมากบอกเลยว่าสกลนี่น่ารักทุกคนอบอุ่นมากๆนะครับถ้าใคร
ค่ะ
มีโอกาสลองแวะมาสักครั้งหนึ่งนะฮะมีอะไรจะฝากถึงพี่เบลไหมฮะ
ถ้ามีโอกาสก็สกลนครยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่เบล
มีอะไรฝากถึงพี่เบลไหม
ผมอยากถ่ายรูปกับพี่มากครับกับเพื่อนๆผมด้วยครับ
อยากให้เพื่อนถ่ายด้วยตัวเองด้วย
ครับ
แต่เดี๋ยวพี่ให้ฝากไปบอกพี่เบล
ครับ ครับ
ปิดคลิปให้พี่หน่อยปิดคลิปให้พี่หน่อย
อย่าลืมฝากติดตามขอบสนามแล้วก็โหลดขอบสนาม GG มาเล่นเยอะๆนะครับครับขอบคุณครับ
นี่ก็ขอบคุณน้องเนมมากนะครับผู้ชนะประจำสัปดาห์ที่4ของเรานะครับขอเสียงตบมืออย่างกึกก้องให้กับน้องเนม โอเค
Come like my fuse and then bye bye. I hit and come like my fuse and then bye bye. See you later, I'm about to blow this.